กองจันอินโฟรเซ็ซิมเพิลบอกสลูกค้าก็แจ้งมาวา่ามันหับริโมดบ่ได้แล้วก็ดอกไฟกับโบหงดอกไฟ l e d วดทั้งหน้าโบง่งแล้วก็กดปุ่มกดทั้งทั้งเทงยุนิคเครื่องกับบได้ค่อยกาสิไข่เบิง้งตามที่ลูกค้าแจ้งมาเพื่อนวาอ่ายังเบิ้งได้อยู่สัน แต่ว่ากดรีโมทบดได้ซื้อวราซัตกดปุ่มย,ย่ญ่ซอนทั้งเทิงกับบได้วรสซัตก็เลยเอามาให้สร้างเบิงค่อยกะชิคายแก้เบิงมามันเป็นอย่างเป็นอย่างดอกไฟทั้งหนาบูหงแล้วเป็นอย่างมันจังกดบดไดเป็นอย่างมันจังบัวหับรีโมทก็ไข่มาเรียบร้อยมีหักแน่ คือซีเมนฮหักมาแต่น้ำเพลินบนบอ่อย่างมันโดกก่อนมีชีฟุนชีฟุนค่อนข้างจะลายเต็มเลยอะีไปเอาีิปเอาบ้างลมมามาผัดกออกก่อนมาเป่าออก ก็หลังจากเป่าอนามัยก็งามขึ้นหลายเติบแล้วก็เซียมิเตอร์มาวัดไฟเบิงว่าไฟมันมีปกติบ่แล้วก็ซีวัดไฟที่ว่ามาเลี้ยงขี้ดานหน้าว่ามันมีปกติบ่แต่ว่าตอนนี้หาวิธีวางมิเตอร์ก่อนเออได้ละแล้วค่อยับเสียปัก เซปกองจานวันนี้สิมาวัดไฟเบิงก็มีไฟ3.3โวลต์เด้งไอซีมีปกติ1ิหาโวลต์ก็มีแล้วก็ซาโวลต์1ิหากับซาโวลต์มันไปนเลี้ยงหัว LNB อยู่ใบาจานแล้วก็มาวัดเบิงไฟมามาเลี้ยงขีดกด ก็มีปกติมี3.3มโวลต์กระเซียเอาไปล้องเปิดเซยกับโทรทัถัดบึงก่อนว่ามันได้บ่แล้วก็มาต่อสาย AV เข้ากับทรทัศน์แล้วก็เสียบกลองจานตอนนี้เสียบกองจานละ ก็เห็นว่ากล่องบนกจายเฮดเวียกปกติมีภาพโลโก้ขึ้นาาก็สามารถเบ่งได้เนาะสามารถเบ่งได้แล้วค่อยกาเสียไปแปลงตอนนี้ค่อยกาสีม่าแปลงคีกดด้านหน้าว่ามันเป็นเอียง ตอนนี้กระสีแกะออกมาเบิงก่อนแกะมาเบิงก็สังเกตว่าเห็นมีหอยตะกวัวแตกเาล่าอยู่ขาขีกดแตกเาล่าบนทุกขาเลยแล้วก็ขาขีกดพวกนี้มันจะต่อถึงกันมันเป็นเก่าเก่า้วมกัน ม่ค่อยก่าสิมาวัดเบ่งว่าคีดกดพ่งนี้มันยังกดได้บ่อหรือว่ามันด้านไปละกสิมาวัตบ่งด้านแล้วนอนบ่ได้ละถึงจะได้ก่าโอมโอมจะขึ้นสูงมันก็จะบ่ได้คือเกา่าตัวนี้แห้งบ่ได้เลย อันนี้กับบได้คือกันบ่มีโอมเลยตัวนี้กับบได้ก็ค่อยคิดว่าสีซอกตัวไม่มาใส่ถ้าหา,าก,กว่าย่ำตัวก่าไปเรียบร้อยแล้วก็ถ้าหากว่าดอก LED มันหงกดดิโมทได้แต่ว่ามันกะจะกดอยู่ี่เครื่องบ่ได้คือเก่าค่อยคิดว่าสีซอกตัวไม่มาใส่เลย สซคีโกโตหม่มาใส่ส่วนว่าคีโกตตวตกาวกสีจุดออกเบ็ดจุดทิ่มมาเลยแล้วค่อยก่สีประกอบเข้าเครื่องเบิ่งก่อนแล้วก็เชียวมือสีเปิดเครื่องแล้วก็เชียวมือคอนเบ่งคีกดว่าดอกเอวดีมันสีหงว่าเอามือคอนเบ่งเพระาะว่า ยจะให้เห็นว่ามันมีไฟมันบกคบกล่าวอยู่ที่ขาขาขี้กดนี่เห็นบ่อคอยคอแล้วมันกะมันกะหงแปลว่ามันเปลี่ยนบาตบาัตติดบ,บัตบ่อเกิดจากตะกัวลวม่าคันว่าสีจอดละดล่าจอดตะกัวแล้วมันกะยังขี้กดมันกะยังกดบ่ได้ เพราะว่าขี้กดมันดานค่อย็เลยว่าสิเปลี่ยนขี้กดใหม่เลยก็ขี้โกดเก่าเนี่ก็บล่ลอละก็สิลงสิลวงตัวกัวใส่น้อยหนึ่งก่อนเพราะว่าให้ตกกวัวกัวมันอ่อนตกกวัวกัวเก่ามันแข็งมันบมีน้ำยาหลังจากนั้นพ่อยๆได้ดูตกกวัวกัวเก่าออกเบละ ก็สามารถเอามือแก้ออกได้อย่างสบายเพราะว่าเขาดูดตะกวัวออกไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่แผ่นปเป่าก็สิวัดรบิงขี้กด ที่ว่าจูดออกบัดเบิงตัวนี้ว่ามันยังได้ปะบัดให้ท่านผู้ชมเบิงว่าได้บัดเบิงอันที่สองก็ว่าได้คือกันเพราะว่ามันเสียคุณนละมันดานแล้วค่อยแกไปซื้อตัวไม่มาเฮียมห้อย สีมะวัดให้เบิ่งตัวใหม่เห็นบอกกดปุ๊บมันก็ขึ้นปั๊บเลยเขียนมเิมเตอร์ขึ้นจากว่าตีขึ้นจำศูนย์เลยอันนี้เป็นตัวใหม่แล้วค่อยกาสีประกอบใส่ประกอบใส่แล้วก็สีจอตะกัวให้มันเหียมห้อยกามาเสียบใส่แบบนี้เลย หลังจากที่ว่าค่อยจอดเหียมห้อยค่อยกะเอาทีนเนอร์มาล้างอนามัยให้ม,มันสะอาดล้างข้าวน้ำยาที่ว่ามันมานำตะกวัวไม่มันเปื้อนแล้วค็กะมิเตอร์มาสิมวัดเบิง วัดคีโกดในวงจรเบื้งวา่ามันเป็นี่นได้ใดถ้าว้าหฮาถ้าว่าห้าวัดตัวที่มันดีก็มันก็ขึ้นแบบนี้จากนั้นก็เสียบเข้าไปตอนนี้กล่าวมันต่อเทงกันดีละจังใดล่ะนี่ทอดออกก่อนเออแบบนี้น้องหลงกล้มังกี้นี่มันคุง หลังจากใส่ตัวไม้เข้าไปแล้วก็ลวงตักกวกัวแฮมห้อยกาวมันก็เทิงกันดีแล้วค่อยคิดว่าดอก LED มันคือสีหงละแล้วก็ขี้กดด้านหน้าก็กดได้ละเสียบป๊กเสียบป๊กก็ดอก LED หงทันทีเลยดอก LED โซสถานะว่าไฟเข่าวัน oh. นี้ค่อยกัยสิไปลองเบิง ชีกดมันชีกดมันกระโดกไปละจับหน่อยหนึ่งกระแตกกระหักเพราะว่ามันเป็นอย่างพลาสติกหลายปีไปกระโดกก็ค่อยๆอัดอัดงำลง หนอดเดียบร้อยสบีลองเบิงลองใช้ทอาทัดเบิงแล้วค่อยกับมาลองใช้เทอาทัดเบิงยห้อยลองกดเล็งลดเสียงขึ้นก็ได้อันนี้กดเมนูอันนี้ปุ่มโอเคตัวนี้ปุ่มปุ่มลดซ่องเพิ่มซ่องก็ได้ ก็ถือว่าแฮมห้อยเนาะก็สีลองรีโมทอีกเบิ่งตอนเพื่อนเอามันก็รีโมทกับว่าได้เพราะว่าไฟมันบุกคบวงจรวันนี้ก็ได้แฮมห้อยละ